สวัสดีครับนักเรียน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัด เลขยกกำลังแปดนะครับ แล้วก็จะมายกตัวอย่างเพิ่มให้ ก่อนที่เราจะเฉลยแบบฝึกหัดกันนะครับอันดับแรกเราก็ต้องมา ทวนสมบัติกันก่อนนะครับ สมบัติของเลขยกกำลัง ข้อที่หนึ่ง ฐานเดียวกันคูณกัน เอาเลขชี้กำลังมา บวกกัน นะครับ ข้อที่สอง ฐานเดียวกัน หารกัน เราจะเอาเลขชี้กำลังเนี่ยมา ลบกัน นะครับ ข้อที่สาม ถ้ายกกำลังซ้อนกัน เราจะเอาเลขชี้กำลังมา คูณกัน นะครับยกกำลังซ้อนกันจะเอาเลขชี้กำลังมาคูณกัน ข้อที่สี่ อะไรก็ตามเมื่อยกกำลังศูนย์ จะมีค่าเป็น หนึ่งเสมอ ยกเว้น ศูนย์ตัวเดียว นะครับทุกตัวยกกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งหมดยกเว้นศูนย์นะครับ ข้อที่ห้า ในกรณีที่เลขชี้กำลังเนี่ยติดลบ ถ้าตัวเศษเลขชี้กำลังติดลบเราจะย้ายไปเป็นตัวส่วน ในทางกลับกัน ถ้าตัวส่วน เลขชี้กำลังติดลบ เราก็จะย้ายไปเป็นตัว เศษ ในข้อแม้ว่า a เนี่ยต้องไม่ใช่ศูนย์ นะครับ ข้อที่หก การคูณของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเหมือนกัน มีเลขชี้กำลังเหมือนกัน เราสามารถจับฐานเนี่ย มาคูณกันได้เลย นะครับ และในทางกลับกัน ถ้ามีเลขชี้กำลังอยู่นอกวงเล็บในการคูณสามารถ กระจายเข้าไปได้เลย นะครับ ข้อที่เจ็ด การหารเลขยกกำลัง ที่มีเลขชี้กำลังเนี่ยเหมือนกัน เราก็สามารถที่จะจับฐานของมันเนี่ย มาหารกันได้เลย ในทางกลับกัน นะครับ ถ้ามีเลขชี้กำลังอยู่นอกวงเล็บเราสามารถที่จะ กระจายเข้ามาในการหารได้เลย ในข้อแม้ที่ ตัวหารเนี่ยต้องไม่ใช่ ศูนย์ ครับ เมื่อทบทวนแล้วเราก็มาดู แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่ง นะครับ ในข้อที่หนึ่งเนี่ยมียกกำลังลบสองเนี่ยอยู่นอกวงเล็บ เราจะสามารถนำยกกำลังลบสองกระจายเข้าไปก่อนก็ได้ หรือจะทำในวงเล็บให้เสร็จซะก่อนแล้วค่อยกระจายลบสองเข้าไปอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับอ่ะ ถ้าเราทำในวงเล็บก่อน ในวงเล็บมีฐานอยู่สองตัวคือฐานที่เป็นเลขสอง กับฐานที่เป็นเลขสาม มีอยู่สองตัว นะครับ เราก็จะแยกประเภทเลย ฐานสองก็ทำที่เป็นฐานสองฐานสามก็ทำที่เป็นฐานสามนะครับเอาฐานสองก่อน ฐานเดียวกันคูณกัน เอาเลขชี้กำลังมา บวกกัน สองกำลังสอง บวกห้า สามก็ฐานเดียวกัน ฐานเดียวกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันลบสี่บวกด้วยหก หารด้วยข้างล่าง สองฐานเหมือนกัน คูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันสี่บวกด้วย ลบเก้า สามตัวนี้มีตัวเดียวก็ใส่ไปเลยสามยกกำลังสองแล้วอย่าลืมทั้งหมดยกกำลัง ลบสองตัวนี้ด้วย ครับ เราก็จะได้เป็น สองยกกำลังเจ็ด คูณกับสามยกกำลังลบสี่บวกหกได้ สอง นะครับ ส่วนด้วย บวกชนลบเป็นลบ ก็กลายเป็นสี่ลบเก้า สี่ลบเก้าก็เหลือสองยกกำลังลบ ห้า คูณด้วยสามยกกำลังสองแล้วทั้งหมดยกกำลัง ลบสอง ตอนนี้ในวงเล็บเนี่ย การคูณเนี่ยฐานไม่เหมือนกันแล้ว แต่ว่าการหารเนี่ยมีฐานที่เหมือนกันอยู่ ฐานเดียวกันหารกัน เอาเลขชี้กำลังมา ลบกัน สองยกกำลังเจ็ด ลบด้วย ลบห้า คูณด้วยสามยกกำลังสองลบด้วย สอง แล้วทั้งหมดยกกำลังลบสองอยู่ นะครับ คุณก็จะได้เป็น ลบลบเป็น บวกห้า ก็เป็นสอง ยกกำลังเจ็ดบวกห้าเป็น สิบสอง คูณด้วยสามยกกำลังสองลบสองเป็น ศูนย์ แล้วทั้งหมดยกกำลังลบ สอง แต่สามยกกำลังศูนย์มีค่าเป็น หนึ่งนะครับเราก็จะได้เหลือแค่ สองกำลังสิบสองคูณกับ หนึ่งแล้วทั้งหมดยกกำลังลบสอง อะไรก็ตามคูณหนึ่งก็จะได้ตัวมันเอง เราก็จะเหลือแค่ สองยกกำลังสิบสองแล้วทั้งหมดยกกำลังลบ สอง นะครับ ยกกำลังซ้อนกันเอาเลขชี้กำลังมา คูณกัน ก็จะได้เป็นสอง ยกกำลัง สิบสองคูณลบสองได้ลบ ยี่สิบสี่ แต่แบบนี้เราไม่ตอบเพราะว่าเลขชี้กำลังมันติดลบ เราก็จะเปลี่ยนเป็นตัวส่วนได้หนึ่งส่วนสองยกกำลัง ยี่สิบสี่ ครับ ข้อที่สอง นะครับข้อที่สองก็มียกกำลังอยู่นอกวงเล็บเหมือนกันนะครับคือลบหนึ่ง ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยทำทีหลังนะครับแต่ในวงเล็บบังเอิญว่ามียกกำลังซ้อนอยู่สองตัว ทำตรงนี้ก่อน ทำที่ยกกำลังซ้อนก่อนนะครับ เอาเลขชี้กำลังมาคูณกัน เอาเลขชี้กำลังก็มาคูณกัน นะครับเราก็จะได้เป็น สองยกกำลัง สามคูณลบสี่ ก็จะกลายเป็นลบสิบสอง อันนี้ฐานเดียวกัน คูณกัน สามารถเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยก็สามยกกำลัง ห้าบวกด้วย ลบแปด ส่วนด้วย สามยกกำลังสองคูณด้วยสามยกกำลัง สามคูณลบสอง ก็เป็น ลบหก แล้วทั้งหมดยกกำลัง ลบหนึ่ง ก็จะได้เป็น สองยกกำลังลบสิบสอง คูณด้วยสามยกกำลัง บวกชนลบเป็น ลบ แปด ห้าลบแปดเหลือ ลบสาม ส่วนด้วยอันนี้ฐานเดียวกัน ฐานเดียวกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมา บวกกันก็เป็นสามยกกำลังสองบวกด้วย ลบหก แล้วทั้งหมดยกกำลัง ลบหนึ่งนอก ก็จะเป็น สองยกกำลังลบสิบสองคูณสามยกกำลังลบ สาม ส่วนด้วยสามยกกำลังบวกชนลบเป็น ลบ หก สองลบหกเหลือ ลบ สี่ แล้วทั้งหมดยกกำลัง ลบหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ในวงเล็บ สองไม่มีฐานเหมือนแล้วแต่สามเนี่ยยังมีฐานเหมือนกันอยู่ ซึ่งสามสองตัวเนี้ยหารกันอยู่ นะครับสองไม่มีเราก็ใส่เหมือนเดิมสองกำลังลบสิบสอง ฐานเดียวกันหารกัน เลขชี้กำลัง เอามา ลบกันลบสามลบด้วย ลบสี่ แล้วทั้งหมดยกกำลัง ลบหนึ่ง ครับ ก็จะได้เป็นสองกำลังลบสิบสองคูณด้วยสาม ลบลบเป็น บวกสี่ ลบสามบวกสี่ก็ได้เป็น หนึ่ง แล้วทั้งหมดยกกำลัง ลบหนึ่ง เราก็เอาลบหนึ่งเนี่ยกระจายเข้าไป โดยการเอาไปคูณ ก็จะได้เป็นสองยกกำลัง ลบสองคูณลบหนึ่ง ลบคูณลบเป็นบวกสิบสองคูณหนึ่งก็เป็น สิบสอง คูณด้วยสามยกกำลัง หนึ่งคูณลบหนึ่ง บวกคูณลบเป็นลบหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง แบบนี้ยังไม่ตอบเพราะว่า เลขชี้กำลังมัน ติดลบ เราก็จะเอาจากตัวเศษย้ายเป็นตัวส่วนซะ ก็จะได้เป็น สองกำลังสิบสอง ส่วนด้วยสามกำลังหนึ่ง แต่อะไรก็ตามเมื่อยกกำลังหนึ่งแล้วมันได้ตัวเดิมเพราะนั้นเราก็ไม่ต้องเขียนกำลังหนึ่งก็ได้ ก็เป็นสองกำลังสิบสองส่วนด้วย สาม ข้อที่สาม ข้อที่สามยกกำลังซ้อนกันสามตัวเลย เราก็เอาเลขชี้กำลังทั้งสามตัวเนี่ยมา คูณให้หมดเลย สี่คูณลบสอง คูณสาม คูณด้วย สามยกกำลังสองคูณกับ นี่ก็ยกกำลังซ้อนเราก็เอาเลขชี้กำลังมาคูณกัน ก็จะเป็นสามยกกำลัง สี่คูณสอง ส่วนด้วย ตัวนี้ก็ยกกำลังซ้อนเราก็เอาเลขชี้กำลังมาคูณกัน สองคูณด้วยลบ สาม เราก็ได้เป็นเจ็ด ยกกำลัง สี่คูณลบสองเป็น ลบแปด ลบแปดคูณสามเป็น ลบยี่สิบสี่ คูณด้วยสามกำลังสอง คูณด้วย สามยกกำลังสี่สองเป็น แปด ส่วนด้วยเจ็ดยกกำลัง สองคูณลบสามเป็น ลบหก ทีนี้เจ็ดตัวเนี้ย กับเจ็ดตัวเนี้ย อันนี้คือตัวเศษนี่คือตัวส่วน หมายความว่าเจ็ดสองตัวเนี้ยมันหารกันอยู่ ถ้ามันหารกันอยู่ฐานเดียวกันหารกัน เราก็จะเอาเลขชี้กำลังมาลบกัน เจ็ดยกกำลังลบยี่สิบสี่ ลบด้วย ลบหก คูณกับอันนี้สามฐานเดียวกันคูณกันก็เอาเลขชี้กำลังมา บวกกัน นะครับ ลบลบเป็นบวกหก ลบยี่สิบสี่บวกหกได้ ลบ สิบแปด แล้วก็คูณด้วยสามยกกำลัง สิบ แบบนี้เรายังไม่ตอบ เพราะว่า เลขชี้กำลังติดลบ เราก็จะย้ายไปเป็นตัวส่วนซะก็จะได้เป็น สามยกกำลังสิบ ส่วนด้วยเจ็ดยกกำลัง สิบแปด มาดูตัวอย่างของวันนี้นะครับตัวอย่างของวันนี้ ตัวอย่างของวันนี้สังเกตว่ามีฐานที่เป็น สอง สอง สองแล้วก็แปดกับสิบหก ซึ่งฐานสองตัวนี้มันต่างกันตรงที่ว่าไอ้สองเนี่ยมันเป็นจำนวนเฉพาะ แต่แปดกับสิบหกอ่ะ มันไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เพราะนั้นเราก็จะต้องเปลี่ยนฐานที่มันไม่ใช่จำนวนเฉพาะเนี่ย ให้เป็นจำนวนเฉพาะซะก่อน เปลี่ยนให้เป็นจำนวนเฉพาะซะก่อน วิธีการเปลี่ยนให้เป็นจำนวนเฉพาะก็ทำง่ายๆโดยการ แยกตัวประกอบ เอาอะไรหารแปดได้ครับ สองได้ สี่ อะไรหารสี่ได้ สองได้สอง แสดงว่าแปดเนี่ยเกิดจาก สอง คูณสองคูณสอง สองคูณกันสามตัวก็คือสองยกกำลังสามนะครับ ได้เป็นสองกำลังสามคูณสองกำลังลบห้าอันนี้แต่เดิมมีอยู่แล้ว คูณด้วยแปดเมื่อกี้เราเปลี่ยนแล้วเป็นสองยกกำลัง สาม ก็จะคูณกับสองยกกำลังสามแทนแปดได้เลย เพราะมันมีค่าเท่ากัน นะครับ ส่วนด้วย สองยกกำลังสี่คูณกับ สิบหก ลองเอาสิบหกมาแยกตัวประกอบ อะไรหารได้ครับสิบหก สอง แปดสิบหก แปดก็สอง สี่ สี่ก็ สอง สอง สรุปสิบหกเกิดจากสองหนึ่งสองสาม สี่เกิดจากสองสี่ตัวก็คือสองยกกำลัง สี่ เพราะนั้นสิบหกตัวนี้เราจะแทนด้วยสองยกกำลัง สี่นะครับ สองยกกำลังสี่แต่ สิบหกตัวนี้มันยกกำลังสองอยู่ เพราะนั้นไอ้สองกำลังสี่ที่มีค่าเท่ากับสิบหกตัวนี้ สองกำลังสี่ที่มีค่าเท่ากับสิบหกตัวนี้เราก็เลยต้องยกกำลังอะไรด้วยครับ ยกกำลังสองด้วย มันถึงจะมีค่าเท่ากัน ทีนี้ เราก็จะได้ ยกกำลังซ้อนอยู่ตัวหนึ่งแต่ข้างบนฐานเหมือนกันหมดแล้ว ฐานเดียวกันคูณกันเอาเลขชี้กำลัง มาบวกกัน ใช่ไหมครับ ฐานเดียวกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมา บวกกัน เราก็จะได้เป็นสอง ยกกำลัง สาม บวก ลบห้า บวก สาม ส่วนด้วย สองกำลังสี่ คูณกับสองยกกำลัง ยกกำลังซ้อนกัน เอาเลขชี้กำลังมาคูณกันสี่คูณสองเป็น แปด นะครับ ก็จะได้เป็น สองยกกำลัง บวกชนลบเป็นลบห้า สามลบห้าเหลือ ลบสอง แล้วลบสองบวกกับ สาม ก็จะกลายเป็น หนึ่ง ส่วนด้วย ฐานเดียวกันคูณกันเลขชี้กำลังเอามาบวกกันก็เป็นสองยกกำลัง สี่ บวกกับ แปด ก็จะได้เป็นสองยกกำลังหนึ่งส่วนด้วย สองยกกำลัง สิบสอง นี้ฐานเดียวกันหารกัน ฐานเดียวกันหารกันเราจะเอาเลขชี้กำลังมาลบกันก็จะเป็นสองยกกำลัง หนึ่งลบ สิบสอง ซึ่งได้เท่ากับสองยกกำลังลบ สิบเอ็ด แต่แบบนี้เราไม่ตอบเพราะว่าเลขชี้กำลังมันติดลบเราก็จะตอบเป็น หนึ่งส่วนสองกำลัง สิบเอ็ด นะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับตัวอย่างที่สอง ฐานเนี่ย ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ นี่ก็ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ นี่ก็ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ มีแค่สามสองตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนยี่สิบเจ็ดเปลี่ยนเก้าเปลี่ยนแปดสิบเอ็ด ให้เป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะซะก่อนนะครับโดยการเอายี่สิบเจ็ดเนี่ย มาแยกตัวประกอบ อะไรหารยี่สิบเจ็ดได้ล่ะ สาม สามเก้ายี่สิบเจ็ด อะไรหารเก้าได้ สามสามเก้า สรุปยี่สิบเจ็ดเกิดจากสามคูณกันสามตัว มันก็คือสามยกกำลัง สาม นะครับ ยี่สิบเจ็ดคือสามกำลังสามนะครับยี่สิบเจ็ดคือสามยกกำลังสามแต่ ยี่สิบเจ็ดมันยกกำลังลบสองอยู่เพราะฉะนั้นสามกำลังสามก็เลยต้องยกกำลัง ลบสองด้วย นะครับคูณกับ เก้า เอาเก้ามาแยกตัวประกอบ อะไรหารเก้าได้ล่ะ สาม สาม เก้า สรุปว่าเก้าเกิดจากสามคูณกันสองตัว เพราะฉะนั้นเก้ามันก็คือสามยกกำลัง สอง เก้าคือสามยกกำลังสอง แต่ เก้ามันยกกำลังสี่อยู่แสดงว่าไอ้สามกำลังสองตัวเนี้ยมันต้องยกกำลัง สี่เพิ่มเข้าไปด้วย นะครับ แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดมาแยกตัวประกอบ เอาอะไรหารได้ล่ะครับ สาม สาม ยี่สิบเจ็ดได้แปดสิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดอะไรหารได้ล่ะครับ สาม เก้า เก้าอะไรหารได้ล่ะครับสาม สาม สรุปแล้วแปดสิบเอ็ดเกิดจากสามคูณกัน สี่ตัว มันก็คือสามยกกำลัง สี่ แปดสิบเอ็ดคือสามยกกำลัง สี่แต่ว่าแปดสิบเอ็ดมันยกกำลังสามอยู่ แสดงว่าสามกำลังสี่ตัวนี้มันก็ต้องยกกำลัง สามด้วย นะครับ ข้างล่าง ฐานเดียวกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังบวกกันก่อนเลยครับก็เป็นสามยกกำลัง สองบวกด้วย ลบหก ทีนี้ยกกำลังซ้อนหมดเลย ยกกำลังซ้อนกันเอาเลขชี้กำลังมาคูณกัน ก็จะกลายเป็นสามยกกำลังสามคูณลบสองได้ ลบหก คูณกับสามยกกำลังสองคูณสี่เป็น แปด คูณกับสามยกกำลังสี่คูณสามเป็น สิบสอง แล้วส่วนด้วย บวกชนลบเป็นลบหก ก็จะได้เป็นสามยกกำลังสองลบหก ได้ ลบสี่ นะครับตอนนี้ฐานเหมือนกันหมดแล้ว เราก็ทำได้สะดวกแล้ว ฐานเดียวกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังทุกตัวมา บวกกันก็จะกลายเป็นสามยกกำลัง ลบหก บวกแปด บวกสิบสอง ส่วนด้วยสามยกกำลังลบ สี่ ลบหกบวกแปด เป็น บวกสอง สองบวกสิบสอง ได้เป็นสามยกกำลัง สิบสี่ ส่วนด้วยสามยกกำลังลบ สี่ ทีนี้ก็เหลือฐานเดียวกันซึ่งหารกันอยู่ ฐานเดียวกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมา ลบกัน สิบสี่ลบด้วย ลบสี่ จะได้เป็นสามยกกำลังลบลบเป็น บวกสี่ สิบสี่บวกสี่ได้ สิบแปด ครับ สรุปตัวอย่างของวันนี้คือการเปลี่ยนฐานจาก จำนวนที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะให้กลายเป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะนะครับเดี๋ยวนักเรียน รอทำแบบฝึกหัด สองข้อ อันนี้คือแบบฝึกหัดสองข้อของวันนี้ นะครับเดี๋ยวนักเรียนทำแล้วก็ส่งลงมาใน อัลบั้ม ที่สร้างไว้ในกลุ่มด้วยนะครับ สวัสดีครับ